มาเป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะกันนะครับ เจ้าเงาะจะเอาหน่อไม้หน่อนี้ได้หรือเปล่าครับผม มาดูกันครับ ใส่ถุงมือแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เจ้าเงาะเสร็จจากภารกิจลองกอง ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็จะมาหาหน่อไม้ให้แม่ต่อในเวลา 5 โมงกว่าๆครับ นี่จะ 6 โมงแล้วนะครับผม เจ้าเงาะจะเอาหน่อไม้ได้สักกี่หน่อนะครับผม มาดูกันครับ ดูกันครับ เจ้าเงาะจะเอาหน่อไม้หน่อนี้ได้หรือเปล่าครับ โอ้โห โอ้โห อ่อนมากเลยนะครับผม ดูครับ โอ้โห เสียดายจัง มันสับลึกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในกอไผ่นะครับ ดูครับ สวยมากเลยครับผม มาชมคลิปต่อ มาดูหน่อต่อไปนะครับ ว่าเป็นยังไงครับผม ตามเจ้าเงาะมาครับ มาครับ มาครับ ไหนครับ หน่อเมื่อกี้อยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ นี่ไง มา ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนครับ โอเค มาครับ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ วันนี้เจ้าเงาะมืดเลยนะครับ เจ้าเงาะของเรามืดเลยนะครับ วันนี้ ยังไม่เสร็จครับผม แต่ว่าตัดลองกองก็ติดบ่ายไปแล้วนะครับผม กว่าจะเสร็จ มาดูกันครับ เจ้าเงาะจะเอาหน่อไม้ได้สักเท่าไหร่นะครับผม มาดูตรงนี้กันครับ ดูครับ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ มาครับ นี่ครับ หน่อเบ้อเร่อเลยครับ หน่อนี้ครับผม ดูกันครับ เจ้าเงาะจะสับหน่อไม้หน่อนี้ได้หรือเปล่าครับ เพราะมันใหญ่มากเลยครับผม ดูกันครับ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ โอ้โห เหงื่อก็ออกเยอะมากนะครับ เข้าตานะครับ พี่ๆ ทานข้าวกันหรือยังครับ มาครับ ดูเจ้าเงาะสับหน่อไม้หน่อนี้ครับ ใหญ่มากครับผม โอ้โห ใหญ่มากๆ เลยครับ โอ้โห เจ้าเงาะหมดแรงแล้วนะครับ ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผม พื้นที่สับเรามันก็แคบนะครับผม มันก็เลย สับยากหน่อยครับ สับลงไป พี่เจมส์ช่วยด้วยครับพี่เจมส์ พี่เจมส์ช่วยเจ้าเงาะด้วยครับ ดูกันครับ โอ้ไม่ร่วงครับ ดูครับ โอ้โห ไม่ร่วงอีกนะครับ ดูกันครับ โอ้ดูกิ่งไผ่กิ่งนี้ครับ ขนาดใช้เท้าแล้วยังไม่ลงนะครับผม เพราะว่าเขาหน่อใหญ่มาก โอ้โห มาดูกันครับ ครับผม หันมาทางนี้ครับ โอ้ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ ดูครับ หน่อมาเลยเลยครับ ดูเจ้าเงาะกัน ว่าเจ้าเงาะจะได้หน่อไม้เท่าไหร่นะครับผมวันนี้ อันนี้คือเวลา6 โมงกว่าแล้วนะครับผม เจ้าเงาะยังอยู่ในป่าหน่อไม้อยู่เลยครับ เพราะว่าตาขายพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ ดูครับหน่อนี้ สวยมากเลยครับผม ครับ ดูหน่อต่อไปครับผม ตามเจ้าเงาะมาครับ ไปทางไหนดี มาทางนี้ครับ ตามเจ้าเงาะมาครับ ในกอนี้มันมีประมาณ 2-3 หน่อนะครับผม โยนไปก่อนครับผม มาดูครับ นี่มาดูอีกหน่อหนึ่งครับผมนี่ครับ เจ้าเงาะตั้งกล้องข้างล่างนะครับผม งั้นมันจะมองไม่เห็นนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ เหงื่อเข้าตานะครับผม แสบครับผมแสบ นะครับ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะด้วยนะครับ โอ้โห แข็งมากเลยนะครับ ก็เราสับ โอ้โห โอ้ ดูครับ นี่ครับ ดูครับ หน่อเบ้อเร่อเลยนะครับผม มา เราไปทางนู้นกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ มาครับ เงาะพาลัดเลาะมานะครับผม นี่ไง สามหน่อของเราครับผม เห็นครับ นี่ หน่อเบ้อเร่อเลยนะครับผม อ้าว ตะแคง ตะแคงครับ โอเค มาดูกันว่าหน่อใหญ่แค่ไหนครับผม โอ้โห สามหน่อนี้ก็พากลับบ้านไม่รอดเลยนะครับผม โอ้โห ดูกันครับ นี่ครับ ดู มีแต่หน่อใหญ่ๆ เลยครับ เดี๋ยวเจ้าเงาะจะเอาไอ้นี่มัน โอ้โห หน่อนี้เสียดายนะครับ เพราะเจ้าเงาะสับไม่ได้ครับผม อ่อนอยู่เลยครับผม เพราะว่ามันมีกิ่งไม้อยู่นะครับ เราไม่สามารถที่จะ โอ้โห เอาที่ว่าให้มันลงไปลึกๆ ได้นะครับ นี่ครับผม อ่อนๆ ทั้งนั้นเลยครับผม เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ นะครับ ดูหน่อนี้ครับ อ่อนมากเลยครับ หน่อนี้ สุดยอดครับผม นี่ครับผม เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ ไปอีกหน่อหนึ่งครับผม นี่ หน่อเบ้อเร่อเลยครับผม อ่อนๆ ทั้งนั้นเลยครับ ดูครับผม สวยไหมครับ โอ้โห เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ โอ้โห มืดแล้วนะครับ เจ้าเงาะยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับผม ดูครับ ดูหน่อสามหน่อนี้ครับ กอเดียวนะครับผม ดูครับ หน่อเบ้อเร่อเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะกันด้วยนะครับ ดูเหงื่อเจ้าเงาะครับผม เหงื่อไหลไคลย้อยเลยครับผม สุดยอด โอ้ ถ้างั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ รักนะ จุ๊บจุ๊บ